อุ๊ยน้องอยู่บนอวกาศเจอแล้ว อุ๊ยอยู่ใต้บันได ตัวอะไรเนี่ยทุกคนอยู่ใต้บันไดก็มีแมงโกลินนี่ปโลชินีไปเลยไปเลยไปต่อทุกคน อุ๊ยหลบอยู่ไหนอีก เข้าไปอยู่ในฐานมีไหม เอ๊ะเอาแอบดูแอบดู ทุกคนอยู่ในฐานมีไหมอยู่ตรงไหน เอ๊ะแต่ทำไมเราเข้าไม่ได้ทำไงจะเข้าได้นะ ไปต่อไปต่อทุกคนเข้าไม่ได้ เอาใหม่เราลองหาวิธีลองคิดดูสิอืมมันต้องมีวิธีสินะทำยังไงเยอะเอ้ยเราพบอีกแล้วซินนี่น่ะเฮ้ยทุกคนตาลาเล่ตาลาล่าเขาบอกต้องแชท เอ๊ะต้องแชทว่ายังไงอะ ต้องคุยว่ายังไงถึงจะได้เรามาลองดูทุกคนเราจะต้องแชทว่ายังไงถ้าพิมพ์ว่าตาลาเล่ตาลาล่าจะได้ไหมตาลาเลโลตาลาล่า ไม่ได้ทุกคนคำนี้ไม่ได้ แสดงว่าเราน่าจะเขียนผิดนะ อู้อยู่ข้างบนทริก เจอแล้วทุกคนไปต่อเอ๊ะ อุ๊ยมีกับดักด้วยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยในที่สุดเราก็เจอ บานานิโตดอนฟินิต้ามีกับดักด้วยเธอนี้มันร้ายกาจนะ ไปต่อดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราออกไม่ได้ทุกคนเราโดนกับดัก ไปต่อไปต่ออุ้ยมีกระดูกตรงนี้เขาบอกคลิกที่ตรงเนี้ยนะแล้วก็จะเจอเป็นหลอดสี่ตัว อืม เราลองแล้วแต่ยังไม่ได้อืมลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่ลองใหม่ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ คิดหาวิธีเอ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนเอ้ยเออได้แล้วลิโน่ ไปต่อไปต่ออุ้ยหีบอะไรเนี่ย เราอยากเข้าไปในเนี่ยในฐานเนี่ยมันมีตัวหนึ่ง เอ้ยเจอเพื่อน ขึ้นมาชั้นสองอีกแล้วตรงนี้มันเข้าไม่ได้มันมีรหัสอยู่ ไม่สามารถเข้าได้ ไปต่อดีกว่า เอ้ย บล็อกลักกี้อุ้ย ประตูทะลุมิติไปได้ทุกคน ตาลาเลโก้อุ้ย อุ้ยเจออีก อุ้ย ดูทุกคน อุ้ย เราได้ไปสองตัวแล้วนะ ทุกคนทุกคน อืมต้องมีอีกแน่เลยอุ้ยฟักทองในนี้เป็นฟักทองอีเวนต์ฟักทอง โอ้ทุกคน อุ้ย อุ้ยมีให้เราอีกไหมอ่ะเอ๊ะหรือว่ามีแค่เนี้ยแล้วต้องมีกี่ตัวตอนนี้เราเพิ่งได้หกสิบตัวเองนะ อืมมันต้องมีอีกเยอะแยะแน่เลยแต่มันอยู่ตรงไหนอ่ะต้องหาดีๆนะทุกคนมันอยู่ตรงไหนหาช่วยเราหน่อยแอบอยู่ในฟักทองหรือเปล่าเนี่ย ในฐานล่ะ เข้าได้ไหม อุ้ยเข้าไม่ได้ เอ๊ะเข้ายังไงถึงจะเข้าได้ อุ้ยทำตัวให้เล็กเป็นมดได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราต้องทำตัวเป็นมดแล้วล่ะ มดอะไรจะเล็กขนาดเนี้ย ขนาดเราตัวเล็กแล้วนะเรายังเข้าไม่ได้เลย อืม ยังไงต่อ ตรงนี้มีไหม เอ๊ะได้อีกตัวทุกคน มากิ ริบิตินี่ มากิริบิตินี่ ตัวนี้เราได้แล้ว ตัวนี้เราเจอแล้ว อู้นกฮูก นกฮูกในตำนาน บูโรแห่งไฟ นี่ไงเจออีกแล้ว มัมเมียวและปิโต เจออีกตัวแล้วทุกคน อุ๊ย ด้านหลังล่ะ ด้านหลัง ด้านหลัง เอ๊ะ ลองดู index หน่อย อืม โอ้ ตรงนี้เข้าไม่ได้ ยังไงก็เข้าไม่ได้ ต้องมีสักวิธีละนะ เอ สมมติว่า เราเอาไม้มาตีจะเข้าได้ไหม อ้อมด้านหลัง มีอะไรอยู่ด้านหลังไหม ข้างฟักทองก็ไม่มี ทุกคน โอ้ย เอ๊ะ ไปหลบกันอยู่ตรงไหนกัน ในนี้มีอีกไหม ลองสำรวจ เราต้องวิ่งสำรวจทุกที่ ใต้บันได ซอกบันได แอบหลบอยู่ตรงไหน เธอออกมาเดี๋ยวนี้นะ อยู่ข้างบนล่ะ อยู่บนหลังคา ชั้นสองไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า เอ๊ะ ไปหลบอยู่ตรงไหนเนี่ย เธอน่าสงสัยนะ อุ๊ย มีรหัส รหัสอะไร กดได้ไหม ลองดู ลองกดมั่วๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร กดมั่วๆ อ้าว กดอีก กดอีก โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ เอาอีก ลองสุ่มมั่วๆ นี่คงไม่ให้นะมั้ง กดอะไรก็ไม่ได้ ลองอีกที ไม่ได้เหมือนเดิมทุกคน เก้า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  คิดว่าจะได้ไหม ไม่ได้ ไปต่อ ไปต่อ อุ้ย มันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างในนั้นน่ะ เราต้องเข้าไป แล้วเราต้องกดตรงไหน กดไม่ได้ เข้าไม่ได้เลยทุกคน ด้านหลัง ไม่มีทางเข้าเลย เอ๊ะ ต้องไปทางไหน มีชั้นละตัว แต่เข้าไม่ได้ทุกคน เอ้ย ตรงนี้คืออะไร ประตูมิติอีกหรือเปล่า มีลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบน เอ้ย ไม่ใช่ เป็นหลุมฝังศพ โอ้ย แผนที่โลก ตรงนั้นคือแผนที่โลกเหรอ โอ้ โอ้ my god เอ๊ะ ต้องไปทางไหนดีเรา อืม มองหา มองหา กระโดดดึงๆ หาไม่เจอ แอบอยู่ตรงไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เจ้า brainrot อืม ตัวอยู่บนอากาศนั้นคืออะไร ได้ไหม เอ้ย เพื่อน เออ ได้มาหนึ่งตัว มันบินมาหาเรานั่นเองทุกคน อุ้ย เรากลับออกมาแล้ว ทะลุประตูออกมาแล้วนะทุกคน เราหาได้น้อยมาก เรากลับมาข้างนอก เอ มีลูกศรตรงนั้น เรามาอีกรอบหนึ่งนะ เอ้ย บอกเราหน่อยเจ้าหนู มีคำถาม สี่ลบสามเท่ากับหนึ่ง หกเจ็ดสี่สอง เอ๊ะ ให้เราหรือเปล่า ยังไม่ได้ คืออะไรเอ่ย ไปต่อ เรายังไม่ผ่าน อืม ต้องไปทางไหนอะ มีทางไหนอีก มีตรงไหนที่เรายังไม่ไป อืม เข้าไปในนี้ ด้านหลัง อ้อมไปด้านหลัง เราจะเจอไหม ออกมา เว้นหลอดที่ออกมาก็ไม่เจอ โอ้โห เพิ่งได้หกสิบสี่ตัวนี้นะ อืม ทำยังไงเราจะได้เยอะกว่านี้เนี่ย เราก็กากมากเลย เราต้องไปหาที่ไหนเนี่ย พวกเธอหลบอยู่ตรงไหนกัน ออกมาหน่อย ไปตรงไหนดี อืม พวกเธออยู่ตรงไหน เอ๊ะ อยู่ชั้นบน อยู่ข้างใน อยู่ในฐาน เราต้องไปตามหาตามซอกตามหลืบตามมุม พวกเธอหลบอยู่ตรงไหนกัน เข้าไปข้างในได้ไหม ตัวนี้ก็เจอแล้ว แอบหลบอยู่ตรงนั้น ไปดีกว่า ต้องวิ่งไปทางไหนแล้ว เออ ดูงงไปหมดเลย อยู่ข้างบน จับหมดแล้ว ตรงนี้คืออะไร ไม่รู้เลย ไม่รู้จะไปทางไหนเลย มีลูกศร เราจะลองตรงนั้นอีก เราเคยลองแล้วครั้งหนึ่งเราไม่ได้ อืม ข้างในเป็นลาวาภูเขาไฟ วิ่งไปเรื่อยๆ เผื่อเจอ เอ้ย อยู่ข้างบนหนึ่งตัว เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเราจับเธอไม่ได้ เอ๊ะ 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 โอ้ย เพื่อนกระโดดไปแล้ว โอ้ เราจะขึ้นข้างบน ขึ้นไม่ได้ทุกคน อุ้ย อุ้ย ขึ้นมาได้แล้ว เราพบหนึ่งตัว ลอสคาราเปส โอ้ เราเจอคุณแล้วแหละ ไปต่อแล้ว อุ้ย เอ๊ะ ไม่น่าเชื่อบนนี้ อุ้ย มีบ้านหลังน้อยๆ มีข้างในหนึ่งตัว ใช่ไหม เธอแอบหลบอยู่ในนั้นใช่ไหม ใช่เธอหรือเปล่า จริงด้วย เบอริโต เบอริโต แหน่ หลบดีนะเรา อยู่ในบ้านใช่ไหมล่ะ เจ้าหมาน้อย ตัวนี้ใช่เป็นหลอดไหม ไม่ใช่ ใช่ไหมพวกเธอ อุ้ย อยู่บนต้นไม้ แต่ทำไมเราจับไม่ได้ โอ้โห อยู่ตรงนี้ก็มี บอลเลอริโนโลโลโลโอ้โห เธอมาแอบอยู่ตรงนี้ โอ้โหสุดยอดเลยโอ้ยโอ้ยเราขึ้นไม่ได้ทำไมเราตกลงมาช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยเจ้า brainrot ช่วยเราด้วยสิ โอ้ยเธอยืนแอคอยู่เธอไม่ช่วยฉันเลยโอ้ยตกลงไปแล้วทุกคนตอนนี้ได้หกสิบเจ็ดตัว กลับลงมาที่เดิมเราต้องขึ้นไปใหม่ นู่นน่ะนู่นน่ะอยู่ข้างบนโอ้โห ตอนนี้เราได้หกสิบเจ็ดตัวแล้วนะ เป้าหมายของเราคือขึ้นไปข้างบนและยังเหลืออีกหลายตัวที่เรายังไม่จับ ทุกคนที่เรายังไม่เจอ เราต้องไปอีกครั้งเราจะกระโดดขึ้นไปกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาแล้ว นี่ไงไปต่อนี่ไงพบอีกท็อปโทบี้โทบี้ ท็อปโทบี้โทบี้ ได้หกสิบแปดตัวแล้วทุกคน ไปต่อไปต่อ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เราเจอแล้วไปอีก ต้องมีอีกวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆแอบอยู่ตรงไหนเธอออกมาดีเนี่ยนั่นไงอยู่ข้างบนอุ้ยทุกคน โอ้ยจับได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เธออยู่สูงจังเลยฉันขึ้นไม่ได้นะสิโอ้ยฉันโดดมาตรงหลังคานี่ไงเราพบแล้วไกฟาเซเลเต้เหมือนแตงโมเลยโอ้ยเราจะกระโดดกลับยังไงเนี่ยโอ้ยตกลงมาต้องขึ้นไปใหม่แล้วไปอีกไปอีกโอ้เธอไปแอบหลบอยู่ข้างบนนั่นเองนู่นไง ต้องวิ่งหาอีกรอบ ต้องปีนขึ้นไปใหม่ทุกคน ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย เฮ้วิ่งจนเหนื่อยแล้วนะ ขึ้นทางนี้มีทางขึ้นทางเดียวที่ใกล้ที่สุดที่เราจะสามารถปีนได้ ค่อยๆกระโดดขึ้นไปกระดึบกระดึบกระดึบ โอ้ยเธอให้กำลังใจฉันหน่อยไอ้ฉันเหยียบบ่าเธอขึ้นไปหน่อยสิ ขึ้นไม่ได้เลยขึ้นมาได้แล้วตอนนี้เจ็ดสิบตัวเอ้ยตอนนี้หกสิบเก้าตัวแล้วทุกคน ตัวต่อไปตัวที่เจ็ดสิบจะเป็นตัวอะไร ไปต่อไปต่อ บนหลังคาเราไปแล้วนะ ตรงนั้นคือ ไฟ อะไรวะ อึ๊บ ขอกระโดดมาดูหน่อย มีไหมไม่มีอะไรเอ้ยเราพบหนึ่งตัวตาตาลูก้าคิตนาเราตกลงมาข้างล่างอุ้ยเพื่อนไปแล้ว เราได้เจ็ดสิบตัวแล้วนะ เราต้องขึ้นไปใหม่ใช่ไหม ไปอีกรอบเรา กระโดดขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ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  โอ้โห ต้องใช้พลังงานในการกระโดดขึ้นมา เฮ้ยตรงนี้มีไหมขอกระโดดไปดูหน่อยสิมันมีทางยื่นเข้าไปทุกคนโอ้ยตกลงมากระโดดไม่ดี เฮ้กลับไม่ถูก เอาใหม่เราต้องกลับไปใหม่ หลายรอบแล้วเรา อุ้ย อุ้ย กระโดดดึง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  ยังมีอยู่ แต่เราไม่ไปแล้ว เรากระโดดไม่ผ่าน ขาสั้นนั่นเอง ไปต่อแล้ว อยู่ฝั่งนู้น เรายังวิ่งไปไม่ถึงเลย น่าจะมีอีกนะ ที่เรายังหาไม่เจอ เจ็ดสิบตัว โอ้ ยังเหลืออีกเยอะมากเลย ข้างล่างล่ะ มีข้างล่างด้วยนะทุกคน นู่นไง โอ้ย ตกไปอีกแล้วเรา อะไรเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ เพื่อน เพื่อนก็ยืนงงในดง brainrot เหมือนกันกับเราเลยนะ แล้วจะไปแอบหลบกันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ตั้งเยอะแยะ ตั้งสองร้อยตัว นี่เราเพิ่งได้แค่เจ็ดสิบตัวเองนะ อืม อยู่ในกล่องอะไรหรือเปล่า กล่องทับไว้ ร้านค้า มีอะไรให้ซื้อ ไปดีกว่า ต้นไม้ทับไว้หรือเปล่า น่าสงสัย เราหาไม่เจอทุกคน อยู่บนต้นไม้ตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็กระโดดยังไม่ได้ ต้องใช้วิธีไหนอ่ะ เอากระโดด กระโดด อึ๊บ นี่ไง ได้แล้ว บราซิลินี เบอริมบินี โอ้ ชื่ออ่านยากมากเลยนะ ไปเลยแล้ว หาต่อข้างบนก็ต้องกระโดดนะ ต้องฝึกวิทยายุทธทุกอย่าง เอาแอบหลบอยู่ตรงไหน นี่ไงอยู่ตรงนี้ เธอชื่ออะไร โอ้ย มาอยู่ตรงนี้ แอนโทเนีย ขึ้นได้ไหม อืม ขึ้นยากมากเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย อืม ขึ้นไปอีก โอ้ย โอ้ เข้าไปไม่ได้ทุกคน เด้งออกมาเหมือนเดิม ก็ต้องขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหม อืม ข้างล่างหาหมดแล้ว หาไม่เจอ มันอาจจะมีแหละ แต่เราหาไม่เจอ เราขอขึ้นไปหาข้างบนก่อน โอ้ย แต่ทำไมปีนยากจังเลย ทำไมเราปีนไม่พ้นสักทีนี่ โอ้ย ปีนก็ตก ปีนก็ตก เอ๊ะ เจ็ดสิบสองตัวทุกคน เพิ่งได้หนึ่งในสามไปทางไหนดี เธอแอบอยู่ตรงไหน ต้องอยู่ในพุ่มไม้แน่เลย เราคิดว่านะ เธอแอบอยู่ไหนกัน เออ นี่ไง เราเจออีกหนึ่งตัว นี่ไง ตัวนี้เจอง่ายมาก ตุกันโน บานาโน อันนี้คืออะไรเนี่ย มันจะอยู่ในกล่องเหรอ เป็นกล่องหรือเป็นไม้ นั่นไง อยู่ตรงกำแพง โอ้ย เราจะตกก่อนนะสิ นั่นไง ต้องไปใหม่ มันอยู่บนกำ มันอยู่ข้างๆกำแพง จับมันไม่ได้ทุกคน ต้องปีนขึ้นไปใหม่ โอ้ย หัวชน กลับไปใหม่ ตอนนี้เจ็ดสิบสามตัว เพื่อน เพื่อนก็หาเหมือนกันเหรอ เพื่อนยืนงงอยู่ โอ้ย อยู่ไหนกันพวกเธอ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อุ้ย นู่นไง อยู่นู่น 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 แต่ว่าต้องกระโดดลงไป ถ้าเรากระโดดไม่ดีเราก็ตกลงไป เฮ้ย อันนี้ปุ่ม ปุ่มอันนี้คืออะไรทุกคน เอ๊ะ เฮ้ย มีปุ่มด้วย คืออะไรน่ะ อยากรู้จังเลย คืออะไรวะ เอาไว้ทำอะไร กดได้ไหม ถ้ากดแล้วจะเกิดอะไรเกิดขึ้น นั่นไง อุ้ย กะว่าจะกระโดดแล้วก็จะมากดนะ มันไม่สามารถทำได้ทุกคน มันตกลงมาก่อน นี่อีกวิธีไหม อันนี้ไว้ทำอะไร มีปุ่มด้วย ขอเหยียบหน่อย เผื่อมันเด้ง เออ นี่ไงหนึ่งตัว เจอแล้ว ออชาลิตา ออชาลา ไปต่อเรา